โอเค นี่ก็เป็นศาลาวัดป่าคีรีวรินทร์นะครับผม ตรงที่ ฉัน อาหารเช้านั่นวะ ครับ อันนี้ก็เป็น ทางเดินเท้าขึ้นบนข้างบนนะครับ แต่มืดหน่อยตอนนี้เวลาจะ1 ทุ่มแล้ว แต่ยังไม่มืดเลย อันนี้ก็เนียนอกนะครับผู้สนับสนุนคนแรกกดติดตาม <laughs> นะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ มันมีทางอยู่ครับอย่าปีนดีกว่าครับ <laughs> เอาบ่ขึ้นไปครับนี่นก เอา แล้วผมยางมาอย่างนี้ เอาโอ้ขึ้นไปก็สั่น นี่นะครับผม หน้าวัดจะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดป่าคีรีวรินทร์ วัดป่าคีรีวรินทร์สร้างขึ้นพ.ศ. 2558 นะครับ ผู้สร้างคือหลวงปู่โกวิทอดีตเจ้าคณะจังหวัด เลยฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับผม ครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ แต่ช่วงนี้หน้าฝนยุงจะเยอะหน่อย ครับบันไดขึ้นวัดสวยมากเลยนะครับ ครับ สำหรับผู้ที่มา ปฏิบัติธรรม จำศีลปฏิบัติธรรมก็มาได้นะครับ ท่านจะสวดทุกวันพระ แต่ท่านก็สวดทุกวันอยู่ครับแต่ วันพระใหญ่ท่านจะสวดแบบ เอาเต็มที่เลยนะครับอยู่บนโบสถ์ บนภูเขาข้างบนนะครับ หอบเลย นี่ครับ ถึงข้างบนแล้วนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับผม นี่ก็จะเป็นรถประจำตำแหน่งของวัดนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาด้านบน เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูรอบๆนะครับผม สำหรับใครที่มา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ต้องแข็งแรงหน่อย อันนี้จะเป็นศาลานะครับ อันนี้ ครูบาบอกว่าอนาคตนี่น่าจะเป็น ทำเป็นแบบ รับรองพระผู้ใหญ่ เวลาพระผู้ใหญ่ท่านมานะครับผม <coughs> บรรยากาศสวยมากนะครับผม เป็นภาพวัดป่าโดยแท้จริง ท่านฉันคาบเดียวนะครับ สำหรับใครจะมา ต้องมาตอนเช้า นะครับแล้วก็เป็นทางขึ้นโบสถ์นะครับ โบสถ์จะสวยมาก ทางขึ้นโบสถ์นะครับ นี่นะครับ เวลาวันเข้าพรรษาออกพรรษาเวียนเทียนเข้ามาตรงนี้แหละครับ ก็มารอบโบสถ์ผมก็มาบ่อย นี่นะครับ ซึ่งขึ้นมาตรงนี้ จะเห็น นะครับ วิวทิวทัศน์สวยครับ จะมองเห็นอำเภอบางสะพุงเลย อ่ะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับแบตของเราจะหมดแล้ว เตือนแล้ว เดี๋ยวดูกันรอบๆครับ วันนี้เรามาดูครูบา ทำ ไม่สีฟันป่ะครับ
ก็ยังว่าจะมาท้าย
ไม้จิ้มฟันนะครับผม นี่ครับครูบาจะฟ้องลิขสิทธิ์ครับ มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่วัดป่าคีรีวรินทร์
นี่
โอ้ คิดจักการนะครับครูบา
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
เฮ็ดไปถวายครูบาครับให้ถวายครูบาอาจารย์ครับ โอ้ตะกรุด รุ่นไหนครับเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวลงพิมพ์เลยอย่าเอาลงเด้อ
โอ้ยเกิดลงรถสิเป็นยังครับ
บ่อย่ามาหาเอาลง
เมื่อนั้นครูบากดไลค์เลยครับกดติดตามครับ
บ่อย่ามาหาลงพี่ว่าเนี่ย ห่วย
<laughs> นี่ครับ บรรยากาศบริเวณวัดนะครับผม
ไปเอาครูบาอาจารย์ผู้อื่นผู้นั้นลงใช่ไหม
น่าอยู่มากนะครับ หลังจากพูดคุยกับครูบาเสร็จเราก็มานมัสการ เรามากราบ องค์พระยืนของวัดป่านะครับ ขึ้นไปเลยครับ จะรกหน่อยนะครับผมเพราะว่ามีพระอยู่แค่สองรูปเอง นี่รูปหนึ่ง นะครับสูงมากครับผม บรรยากาศบริเวณวัดนะครับ วัดก็จะอยู่บนภูมองเข้าไปข้างล่างก็เห็นวิวอำเภอบางสะพุง นะครับ ขึ้นไปข้างบนนี่เห็นหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามากราบพระกันครับ พระประธานปางเปิดโลกครับผม แล้วเราก็จะไปดูข้างล่างวัด ไปกราบนมัสการสิ่งประดิษฐานเสด็จกรมหลวงชุมพรนะครับ หลังจากเราไหว้พระเสร็จ เราก็มา กราบนมัสการ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยของเราเองนะครับผม ครับนี่ก็เป็นศาลอันนี้ศาลล่างนะครับผม ศาลข้างล่าง สำหรับผู้ที่มาบนบานศาลกล่าวนะครับ ขอพรจากท่าน นี่นะครับ จะมืดหน่อย ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้ว นี่ครับภายในศาล เดี๋ยวเรากราบนมัสการก่อนแล้วก็ขึ้นไป ดูข้างบนอีก เป็นอนุสาวรีย์ของท่านเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยว กราบสักครู่ครับ และนี่ก็เป็นอนุสาวรีย์ด้านบนนะครับผมเรา หลังจากเราไป กราบนมัสการศาลด้านล่างนะครับ ตรงนี้เป็นสำหรับ ใครที่บนบานศาลกล่าวได้สิ่งดังปรารถนา ก็จะมาแก้บน ด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบไหว้กันอีกทีหนึ่ง แต่เราไม่ได้บนนะครับ แต่เราขอพร นี่ครับ เราก็มาถึง อนุสาวรีย์ด้านบนจะมีช้างม้าด้วยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ ชมบรรยากาศรอบๆก่อน แต่ก่อนข้างล่าง ตรงฝั่งขวามือของวัดเนี่ยจะเป็น ค่ายลูกเสือนะครับ จะเป็นถนน
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนไปกราบไหว้กันครับ นี่ครับบรรยากาศด้านบน ตรงศาลเงียบสงบมากนะครับ แล้วก็จะมีศาลาหลังหนึ่งอยู่ จะมองไปเห็น วังสะพุงเลยนะครับ จะเป็นโรงเรียนศรีสงครามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มองไกลแล้วครับ อยู่บนภูเขานะครับผม นี่ครับ สิ่งประดิษฐานของวัดป่าคีรีวรินทร์นะครับผม เสด็จในกรมหรือกรมหลวงชุมพรของเรานี่ครับ จะเรียกเสด็จเตี่ยก็ได้นะครับ ท่านเป็นลูกของ รัชกาลที่ 5นะครับ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับ เราไปกราบไหว้กันครับ นี่ก็เป็นที่จุดประทัดนะครับผม สำหรับ ผู้ที่มาบนสมดังปรารถนา นี่นะครับ จะเป็นเสาห้อยประทัดนะครับ แล้วก็จุด นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปครับ จะมีอะไรติดตามกันต่อไปนะครับ